กินผลให้ตัดใบ กินใบให้ตัดดอก กินหน่อให้ถอนต้น ดังคำโบราณที่สอนไว้ไม่เกินจริง ผักอะไรที่เน้นกินลูกกินผล ยกตัวอย่างเช่นต้นมะเขือต้นพริก ให้เราขยันตัดใบเก่าๆออก เพราะใบพวกนี้จะเป็นแหล่งรวมศัตรูพืช เช่นต้นมะเขือต้นพริก พวกเอ็งเคยสังเกตไหม มดชอบขึ้น มดพวกนี้แหละจะเป็นตัวการนำเพลี้ยไปเลี้ยงบนต้น เพลี้ยพวกนี้จะคอยดูดน้ำเลี้ยงจากพืชจากผักเรา และมดก็จะดูดน้ำหวานจากตัวเพลี้ยอีกทีหนึ่ง ถ้าเราเด็ดใบตัดใบออก เราก็จะสามารถควบคุมศัตรูพืชได้ พอใบน้อยลง ปุ๋ยยาที่เราใส่ไป ก็จะไปบำรุงผลบำรุงดอก ให้พืชผักเจริญเติบโตแข็งแรง แถมเป็นการควบคุมดูแลศัตรูพืชแบบง่ายๆ ส่วนผักกินใบให้เราตัดดอก เช่นกะเพรา โหระพา แมงลัก หรือพืชผักที่เราใช้ใบนำมากิน ถ้าพืชผักพวกนี้ออกดอกให้เราตัดดอกทิ้ง พวกเอ็งเคยสังเกตไหม ผักกินใบที่ออกดอกสักพักต้นก็จะโทรม ใบที่ออกมาใหม่ก็จะเล็กไม่สมบูรณ์ การตัดดอกก็เพื่อให้ต้นสมบูรณ์ แถมยังยืดอายุต้นให้ยาวนานขึ้น ส่วนพืชผักที่นิยมกินหน่อให้เราถอนต้น ยกตัวอย่างเช่นต้นหน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่ง เขาก็จะนิยมถอนต้นออกไปกินเพื่อให้ต้นใหม่งอกออกมาได้ ส่วนต้นพวกขิงข่ากระชาย เราก็ต้องคอยสางต้นที่มันแก่ๆ ต้นที่มันเก่าๆ ต้นที่มันตายแล้วออก เพื่อให้หน่อมันแทงเหง้าแทงต้นออกมา ถ้าเราทำการเกษตรเราเชื่อคำโบราณโบราณไว้มันก็ดี มันมีประโยชน์ แถมเป็นโค้ดลับที่จำง่ายไม่ซับซ้อน กินผลให้ตัดใบ กินใบให้ตัดดอก กินหน่อให้ถอนต้น